สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวนะคะ เป็นเงินไหลมาด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวนะคะ เป็นไม้ใบด่างนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นไหลมาด่างขาว อันนี้จะด่างเหลืองค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นไม้วางข้อทั้งคู่เลยนะคะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ถ้าโตขึ้นมามียอดแล้วนะคะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมา เราก็จะใส่เป็นหลัก ไม้ให้เขาเกาะขึ้นไปนะคะ ด่างเหลืองจะมีราคาสูงกว่านะคะ อันนี้จะเป็นด่างฮาร์ป แต่ละลายนะคะ เขาก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะคะ ใครชอบเล่นแนวนี้นะคะ ก็ลองหาซื้อมากันนะคะ ด่างเหลืองก็มีความสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เราเลี้ยง ในบ้านนะคะ เราก็เลี้ยงไว้ในตู้อบนะคะ เลี้ยงรวมกับบอนสีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เพลี้ยเยอะนะคะ ถ้าเลี้ยงในตู้อบก็ ปัญหาก็จะน้อยนะคะ เพลี้ยไม่ค่อยลงหนอนไม่ค่อยกินใบนะคะ ก็ดูเรื่องแดดเรื่องน้ำให้เขานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยมากเกินเดี๋ยวใบจะเขียวค่ะ เลี้ยงไม้ด่างก็ต้องคอยระวังนะคะ การจะเลี้ยงไม้ด่างนะคะ แนะนำให้ใช้ดิน ที่เป็นผสมเองนะคะ โดยจะใช้ใบก้ามปู แล้วก็ใบมะขามนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ 13 13 13 นะคะ ระหว่างเลี้ยงเราก็อาจจะใส่พวก น้ำยาเร่งรากเข้าไปเรื่อยนะคะ แล้วแต่ว่าใครมีสูตรของแต่ละคนนะคะ แตกต่างกันออกไป บางคนก็ใช้ปุ๋ย ที่เป็นหมักนมสด แล้วแต่จะทำนะคะ ก็ลองเลี้ยงกันดูนะคะ อันนี้เอามาให้ดูความมีเสน่ห์ของเขานะคะ นี่ด่างเหลืองกับด่าง ขาวนะคะ ชื่นชอบแบบไหนก็ลองหามาซื้อมาเลี้ยงกันดูค่ะ